สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ทางฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวนะครับเนาะ และผู้อยู่ต่างประเทศ ทุกผู้ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไทครัวพาเลาะครับ มื้อนี้ สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งกัน วิถีชีวิตชุมชนของเฮา การหากินแนวใหม่เนาะครับเนาะ อันนี้ เก็บขี้เดือนขายครับ เก็บไส้เดือนขาย โอ้เป็น อาชีพใหม่ครับ อาชีพเสริมของ พ่อแม่พี่น้อง ชาวชุมชนของเฮา มีพ่อค้าเพิ่นมาซื้อเนาะครับเนาะ มาซื้อกิโลละ20 บาทครับ เอาตามผมมาเบิ่งได้นะครับ มาครับบาดนี้ตามผมมา สิพาเบิ่งว่าเก็บขี้กระเดือนบาดนี้ เบิ่งครับ
เก็บขี้กระเดือนเก็บขี้กระเดือน
เป็นอาชีพใหม่นะครับอาชีพ แต่ว่า เพิ่งสิออกอะไรเนี่ยครับออกเมื่อคืนนี่แหละออกมาหลาย มัน เจ้าได้เป็น ผู้ใดผู้ก็เจ้าเจ็บแต่เศร้าได้เป็นพันสองพันเลย โอ้ยเจ็บเบิดมือครับ อาชีพใหม่ของชุมชนเฮาครับ ที่มีพ่อค้ามาซื้อ เอาน้ำมูคือกันล่ะครับ เออ
ไปลงทุนมานี่เขาไปทุบอยู่มานี่
ผู้คนหลายยุงกันหลาย จักสิกัดผู้ใดยุงว่ะ
บ่ได้ห่วงตกนุ่ง
ยุงก็บ่ได้กัดเด้อล่ะ
เออ กัดบ่ทันเนาะเฮายางเร็วฟ้าน้ำจีเดือน เบิ่งครับผู้ละปุ่มละปุ่มโอ้เบิ่งยาย โอ้ยายเจ้าคือเอาคักเอาแน่แท้น่ะ ตายตาย
อุ้ยมื้อเช้า
เบิ่งครับ
เป็น10 ลูก
พุ่นนะพุ่นนะโอ้พี่น้องเอ้ยเบิ่งแด้เบิ่งแน่
นี่เบิ่งดูนี่
ว้าอะ
แพงกว่าราคายางเด้อ
เพิ่นเอาไปเฮ็ดอีหยังเนาะฮะ
เรื่องราคายางยาดูบยาดูบ
เฮ็ดยาโดบบ่ โอ้
ผู้ใดกำลังตกกำลังถอยกำลังถอยลงนั่นกินปิ้งกินสามตัว
ได้กี่ละ มันเป็นยาแก้ร้อนในบ่แม่นบ่อันขี้เดือนแต่เก่า
ไม่หัวในยังยาโดบลงมา
บ่
ผู้ใดกำลังตก
เบิ่งพี่น้อง พี่น้องเฮามา
กินสดๆสามตัว
หลายคักพี่น้องเอ้ย
ดีขึ้นตับตับเหนื่อยเว้าไปแล้วแม่มึงก็ได้
โอ้ เอาจัก 10 โลก็ดอก 200 <laughs> โอ้ มันออกมาเรื่อยๆ เด้อพี่น้องเอ้ย อันนั้นก็นี่แต่ฝั่งโขงแล้วครับนี่ แม่น้ำโขงครับ หางดอนไข่ เบิ่งภูเขาเฮา โอ้ เก็บขี้เดือนพร้อมครับก่อน เป็นตาม่วนกุ๊บพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งนำกัน เนี่ย ออกมาอีกแล้วครับนี่ ตัวใหญ่เด้อครับ ขี้เดือน ขี้เดือนวาก ว่าจะว่า มันมีขี้เดือนหลายประเภทเลยครับ ขี้เดือนวาก ขี้เดือนวากคือสิใหญ่ครับ อยู่นำตะฝั่งโขงส่วนมาก ขี้เดือนดิ้น ก็ขอโทษขออภัยผู้อันเพิ่นอันนั้นเด้อครับเด้อ อันนี้มัน ผู้เพิ่นอัน ปฏิว่า โอ้ย น่าขยะแขยง ว่าสิว่าเลย <sighs> มันก็ นี่แหละครับ อันนี้ครับ เบิ่งดู โอ้ ขี้กระเดือน ตัวบักใหญ่เลยนะครับเนี่ย สิได้เป็นถังละ ถังนี้ โอ้ 20 โล 10 โลก็ 200 20 โลก็ 400 แล้วครับ สิพาไปเบิ่งเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งกันเพิ่นเก็บ พู้นครับ เก็บอยู่ทางในพู้น งอมแงมงอมแงมในป่ายาง ไปเบิ่งทางพี้ครับ ตามไปดูด้วยกันครับ เก็บเอานำเพิ่นก่อน โอ้ย เนี่ยครับ เอานำเพิ่นก่อน นี่ครับ โอ้ย เอาละครับ หารายได้พิเศษคือกันล่ะครับ
ผู้ใดคิดว่าไปใส่เบ็ดเนี่ย เดียวกับพ่อ
เป็นไดได้หลายอยู่บ่ โอ้ได้ครึ่งทางแล้ว
ว่าสิเก็บว่าน้ำมูค่ากรีดยาง ตอนบ่ายว่าสิเก็บว่าน้ำมูค่าจอดน้ำกด
นี่ครับมันออกมามันจังซี่เลย แต่เก่าเพิ่นว่าผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนาะครับเนาะ ผู้เฒ่าเพิ่นว่า ขี้เดือนออกนี่ฝนสิมืดเด้ มันแม่นอยู่บ่
ฝน เออออกว่ะ
แม่นบ่พ่อน่ะ
มันตัว
เป็นได ได้หลายปานใดละเดี๋ยว
ฮะ
สัมภาษณ์เนี่ยได้หลายปานใดละโอ้หากมาบ่ครับนี่
หามาเมื่อกี้นี่
โอ้ อาชีพ ใหม่นี่แหละครับผลงานของเพิ่นที่ไปเก็บมา
ตัวอาคุยกับตัวตัวหมอนมึงเห็นเข้าเว้ยแล้วกันเข้า
แต่ละคนก็ได้โอ้
ยังว่าเป็นห้องค่อยไปได้
ลุงนี่
เดินสายมึงส่งสองชั้นสามชั้น
ในราว20 กิโลครับแต่ละถุง ถุงน้อยๆกับ10 โล เต็มถุงนี่คือ20ครับ
ช่วยลงเฟซเฮา ซื้อขี้กระเดือน
ปานาบุญเนาะครับพี่น้องเอ้ยมาเบิ่ง
ประกาศเด้อไปเอาอยู่บ้านยากไปเด้อ สวนยากไปพักๆเด้อ
พาเราแกมาซื้ออยู่ครับตอนนี้ ถ้าขายครับเนี่ยเอามาไว้แล้วก็ถ้าขาย ถ้าสั่ง
ซ้ายอันนี้ของครูมันบ่
แกกำลังสิมา
ของใครของมันเด้อพี่น้องเด้อ
เก็บอยากได้ยาง อยากได้ยางไปฮอดค่อยก็ไปยอดน้ำกรดก่อน
ผมก็หาก็เห็น
จังไปเก็บ
นี่แหละครับแถวบ้านเฮาแต่เก่าก็ได้ยินแต่ข่าวแถว สกลนครนครพนมหมดแหละครับเก็บ ขี้เดือนขาย ไส้เดือน
เจ้านี่นะ ข้าเจ้าก็เก็บได้น้ำหมูให้แหละค่ากรีดยาง
เราเก็บเมิดมือเลยครับ โอ้ ออกคักออกแน่ครับปีนี้โอ้ขี้เดือนออกหลายครับ มันสิเป็นปรากฏการณ์อหย่างน้อผมว่า ฟ้าสิแดงฝนสิตกบ่คือน้ำสิท่วมจั่งใดน้อคือ ออก ซุปีก็บ่ได้ออกหลายปานนี้นะครับ ซุปีพุ่นเด้หน้าหนาวจะค่อยออก พุ่นแหละเดือน12 10เดือนอ้าย ลมวีๆเดือนขี้เดือนจะค่อยออก อันนี้มาออกมาคักออกมาแน่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอา
เอาได้ซองถุงไป ส่วนลุงหมอนฟางนั้น เจ้าเก็บกระดังพี่แล้วก็สวมไปด้วยเจ้าของลุงเจ้าเอาไปสั่นตั้งเดียว สองบอกเจ้า
ส่วนเจ้ากับพ่อแห้งมาเมื่อเช้านี่ เออเต็ม
เอา
มาโตสองโตมาเก็บไปย่าง
เอาเชือกไม้ไว้ของไผของมันเด้ออย่า
เช้าเนี่ย
มันสิลงของกันเด้อฮะ
ก็ไปก็ประกอบผู้เดียวเช้านี่ไป 9 โมงอยู่นะ9 โมง 9 โมงอยู่นะ
ของเจ้ากระเทศจะหนีไปก่อน
ครับ
ของแล้วก็ยกขึ้นนะ เอาออกแล้วตัวนั้นค่ะ
มันแล้วไป
เป็นบ่ของบักกิ้งมันเก็บสองลามไปข้างล่าง
ได้ครับได้แน่เอาไปนี่ก่อน
เดี๋ยวของมัน
เดี๋ยวจังเลือก
ยังไอ้นั่นเดฉันไอ้อย่างกับเมียเราอะนะ
ว่ามึงตั้ง
ไอ้ดาวะ
ว่ามึงตั้งอีอ้อมเป็นเสนียน
อ๋อเจเบง เออ อาทุย
ซ้าย
แม่
ตั้งอีอ้อมเป็นเสนียน
ไอ้จิงคอนไอ้อย่าง
เออจิงก้อนไอ้จิงก้อน
ค่อยเบิ่งยากกูเศร้าเต็มทางแล้วได้นำโชคเองเศร้ายาก
ขาเนี่ย
ว่าตั้งอีอ้อมเป็นเสนียนฝ่ายซ้ายฝ่ายขวาซ้าย
แย่งวัด
คนเดียวก็เป็น ใส่หมวกเรามาเอาใส่กระถางมันตายเอาใส่
เนาะสำหรับคลิปนี้ก็
ได้ระเบิดแล้วตุ๊กเกียรติประกาศดูแลเนี่ย
ขอจบลงเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ